เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยกับ quest ยูนะนะครับ ยูนะอยู่นี่นะครับอยู่ที่โรงหลอม เราจะไปที่โรงหลอมเลย โอเคเฮ้ยข้างบนนั้นมีเสบียงว่ะ ขึ้นยังไง แวะก่อนนะครับ ยูนะรอได้ เสบียงก็รอได้แต่ผมรอไม่ได้ ไปเลย ต้องขึ้นทางนี้อย่างแน่แท้ เฮ้ย โหมีมากกว่ามีมากกว่าสองนั่นเหรอ เอาเลย โอ้ย ปีนขึ้นได้ไหม โอ้เยี่ยม ปึ๊บปึ๊บ รวย โอ้ก่อนอื่นก่อนเริ่มภารกิจ เปลี่ยนชุดก่อน เรากลับมาใช้ชุดเกราะของเราเหมือนเดิมดีกว่า ครับ นี่ชุดเกราะแล้วก็ เปลี่ยนหมวกดีกว่าครับ เป็นหมวกนี้เลย ครับ พร้อมรับศึกอย่างเต็มรูปแบบ โอ้ว่ะ ไปครับ วิ่งตามราคาไปเลยนะครับ เป็นหนังแอสซัสซินเว้ย หมดราคาไปได้ละเพราะข้างล่างมีของเก็บ เก็บ ผมก็เคยเดินมาฟาร์มแถวนี้นะ มันขึ้นเป็นในแบบมันขึ้นเป็นบ้านแดงเงี้ยมันเป็น แสดงว่าเป็นเขตมองโก แต่ว่า ไม่มีมองโกเลยเลยสักคนเดียว ผมก็เลยมา ฟาร์มฟรีอยู่พักหนึ่งอะ อยู่นะอยู่ไหนนะ อู้นั่นไงสู้กันอยู่ข้างบนราคา เราจะไปแจม ไป เราจะไปแจมกันนะครับ เอ้าตายห่าแล้ว มาถึงก็ล่วงเลยเหรอ ชุบ เฮ้ย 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 ลงไปซะ <laughs> ตายตาย โดโซโดโซ มึงลงขึ้นมาทำไมลงไป อยู่นะยิงมัน เออ อีกดอกหนึ่งอยู่นะ เออ จริงไหมนิก เออสวย ไง
言うな、
อยู่นะ
お主か。
นั่นเจ้าเหรอจินเอ้า มีแต่เรื่องนะ
待ってたよ。
มาจนได้นะ
何が起きた。
เกิดอะไรขึ้น
タカはどこだ。
ทากาอยู่ไหน
村の連中と隠れてる。
ซ่อนอยู่ในซากเมืองนี่แหละ
ここも猛虎に襲われた。
มองโกบุกมาเมื่อไม่กี่วันก่อน
手向かえば殺され、
พวกมันจับนักโทษไปฆ่าทุกคนที่ต่อต้าน
ほとんどが捕虜にされたよ。
อือฮึ
残りのものを奪いに戻るはず。
พวกมันกำลังจะเผด็จศึก
今のは石膏だ。ほどなく軍勢が押し寄せるぞ。
พวกนี้เป็นส่วนสอดแนมอีกไม่นานมันจะตามมา
なら逃げなきゃ。
ฉะนั้นเราต้องไปโดดนี้นะ
すぐに。
いや、村を守る。
เราป้องกันเมืองนี้ได้
はあ？
ฮะ สองคนเนี่ยนะ
村の火事場も
เราต้องการลงหลอม
民も失えぬ。
และชาวบ้านด้วย
望むならばお主は行け。
หากเราต้องไปอ่ะ กลับไปไม่ได้ไม่
嫌だね。私も逃げるのは飽きた。
ข้าเบื่อที่อย่างนี้เต็มทนแล้ว
村の者に会いたい。
พาข้าไปพบชาวบ้านที ค้อนและเตาหลอม เตาหลอมหลอม
何人生き延びたのだ。
そんなに多くない。ほとんどが百姓か鍛冶屋さ。戦いそうにないね。
เอ่อชากาสู้ได้ไหม
タカはどうだ。
虫の一匹も殺せないふぬけだよ。
เขายอมตาย
今のは秘密ね。
<laughs>
<laughs>
なぜ兄弟でそうも似つかぬ。
เจ้าแตกต่างกันเพียงนี้เลยหรือ
聞いてくれるなら教えてあげる。
เอาไว้เรื่องเล่าสิข้าจะเล่าให้ฟัง
村のみんなを避難させてたんだけど、一人ここらで猛虎に捕まったんだ。
อยู่ไหนอะชาวบ้านเอาอยู่นี่กันเหรอ
生きてた。猛虎は行った。しばらくは戻ってこないよ。
พวกโกไปแล้ว
これから火事場に向かうから一緒においで。
เราจะพี่ลุงเราจะไปที่ลงหลอมๆกันดีกว่า ปลอดภัย ไป
火事場は動くか。
ああ、でも火はつけないよ。
ลงหลอมๆเนี่ยใช้การได้ปะ
煙が出たら最後、
ได้เราจุดไฟไม่ได้อะ
猛虎に居所を知られるから。
ควันไฟมันจะเผย
いや、釣り出してやろう。さすれば地の利を生かせるはずだ。
火事場をおとりにするってわけか。
酒井様、
อ่าท่านทาไก
姉さん。
タカ。
อ้าวทากะ อ่าเป็นไงพวกทากะ
あなたのご無事を祈ってました。
ข้าสวดภาวนาให้ทวยเทพคุ้มครองท่าน
それはありがたい。
ขอบใจมากนะ
時に頼みがある。
何かご営業だとか、
แต่ข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า ยูนะบอกท่านอะไร
どういったもので。
叔父上を救いたい。金田の木に囚われておるのだが、守りは固く。
บางอย่าง สำหรับการช่วยท่านชิบุระ ข้าถูกจับเขาถูกจับไปเฉลย
人知れず
ข้าต้องช่วยเขาออกมา
忍び込める道具がいる。
อย่างเงียบเชียบไม่ให้ใครเห็นด้วย
ここには火事場がある上、
หมู่บ้านมีน
お主も腕利きだ。
ี้ไม่ลงหลอมๆ เจ้าไปช่างตีเหล็กอันดับหนึ่ง
最高のね。
นี่ต้องย้ำเลยนะว่าอันดับหนึ่ง
作ることはできますが、
ข้าพอสร้างอะไรได้บ้างอ่ะแต่เราไม่มีเวลา
じき猛虎が来るのでは。
村は必ず守ってみせる。
พวกมังโกมันจะ ข้าจะไปยอมให้พวกมันเนี่ยยึดลงหลอมๆหรอก
任せときな。
เราจะอยู่ที่นี่
火事の助手がいります。
ข้าต้องไปช่วย
幸男という名の
ยูกิโอ
どこにおる？
嫁を探しに行ったはずです。村の方へ。
ยูกิโอ
俺に任せろ。ユナ、
ข้าจะตามยูกิโอไปนะ
戦の支度を。
できてるみたいです。
อยู่นะ เตรียมพร้อมมะ ข้าเตรียมพร้อมเสมอ เอาว่ะ ไป ไปหายูกิโอดีกว่า ไปครับ ยูกิโออยู่ไหน ช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เอา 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 คุณลนอะไรเนี่ย เอา เอา อยู่ไหนวะ เฮ้ย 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 ใจเย็น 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 ทำไมไม่มารังแกคนที่ตัวเท่ากันแล้ว ฮะ เอา ตาย ปล่อยไก่ทุก part เลยว่ะ โอ้ย มันต้อง stealth เหรอ โทษทีนะ พอดีเลือดความเป็นซามูไรนี้มันพุ่งพล่าน มีศัตรูอยู่ เราต้อง จัดการ พวกมันให้หมดก่อน ได้ แล้วเมื่อกี้คือหล่นอะไรวะ ขึ้นบันไดก็ โอ้ย ตายซะ พูดมาก อยู่ไหนกันบ้าง อยู่ข้างนอก
Ой, өнөөхийг чи харлаа.
มาเด็อุ้ย <laughs> เหี้ย ไม่ให้ตั้งตัวเลยฮะ อืม น่าจะหมดแล้วมั้ง ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ แทงอย่างไว ช่วย
雪男か。
ยูกิโอ
はい。
ใช่ปะ
タカが火事場で待っておる。
ขอรับ ทากาต้องการความช่วยเหลือหน่อยที่ลงหลอมๆอะ
お待ちを。妻と妹が川にいるんです。今すぐ案内しろ。
นำทางเข้าไปเร็วเข้า
こちらへ。俺から離れるでないぞ。
อยู่ใกล้เข้าไว้แล้วก็ทำตามคำสั่งของฉันนะ ไป
ありゃ誰だい？
知るかよ。
ถามเขาดูสิ เอา ไม่รู้จักแล้วว่าข้าเป็นใครอ่ะ ฮะ อ้าว ยูกิโออยู่ไหนวะ ไปไปทางนี้เหรอ ไปไป เงียบเชียบ
隠れろ。
ซ่อนไป นี่
血の海だよ。
เลือดเต็มไปหมดเลยอ่ะ
血を見るな。よいか。
わかりました。
มอบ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 
ここにおれ。
เอาตรงนี้ แม่งเอ้ย
Тэнд нэг юм хөдөлсөн.
เฮ้ย แม่งเฮ้ยแม่ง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  อืมไม่ปล่อยให้ข้าหรอก โอเคอันนี้ โดนปาน จันทาหน่อยเป็นไงเล่าหึหึ
助かりました。
ขอบคุณมากนะคะ
雪代の使いだ。
生きてるの？
ยูโกโอส่งมาเขายังไม่ตายเหรอ
ついてこい。火事場へ向かうぞ。
ตามเร็วทากะ ต้องพึ่งสามีเขา
ムツ、よかった。
พุทธเมียจ๋า
あんた、もう会えないかと思ったよ。
怪我はないな。
ไปไปไป
このお方の強さといったらまるで鬼だよ。
รีบไปก่อน
静まれ。
หุบปาก <laughs> What the fuck
火事場に行くぞ。ついてまいれ。
ไปลงหลอม วิ่งเลย โอ้ ไปสู้มึง วิ่งไปไหนแล้ว มาสู้กันสิกับคนที่ โต้ตอบได้อย่าไปทำคนที่เขาสู้ไม่ได้เข้าใจไหม เอา นี่แน่ ไหนวะ เก็บเสบียงก่อน โอ้ เอ๊ะ รีบมา แม่งเต็มไปหมดเลย แม่งเอ๋ย กูฆ่าตัวนี้ดีกว่า นี่แน่ ยังทันอยู่ ตัวนี้ด้วย โอ้ยอย่างเยอะ ไปทางนี้ เร็ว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  วิ่งวิ่งเลย ตามมาอยู่ป่ะโอเค จัดว่า จัดว่าโอเค มาแล้วทากะ
生きてたか。恩に来ます。
ขอบคุณครับนายท่าน
蒙古が来る。ユナはどこだ。
โอ้โกมาแล้วอยู่นะอยู่ไหน
川の向こうの一家を探しに行ったきり
นายประธานครอบครัวอยู่บ้านอีกฝั่งแม่น้ำ
帰ってきません。
何？
ยังไม่กลับมาเลยหนานี้
戻るまで火を入れるな。
ไปช่วยยูนาก่อนนะครับ งานไม่หาหาแต่เรื่องเนี่ยยูนาเนี่ย แม่งไหน ฝั่งของแม่น้ำเหรอ แม่น้ำตรงนู้นหรือเปล่า อ๋อโอเคตรงนั้นแหละ จบแล้ว
ジン、
จิน
こっち。
โกจิโกจิ
火事場は火を入れられるぞ。
เราพร้อมติดเตาหลอมแล้ว
誰かを探しておるのか。
しくじったよ。川の向こう岸で捕まっちまった。
ข้ามาช้าไปพวกมองโก ได้ตัวไปแล้ว
あの人たちはタカを弟子にしてくれた恩人なんだ。
ならば捨ておけぬな。
งั้นเราก็ไม่หน้าที่พวกเขาไปกันเถอะ
行くぞ。
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออมึงมึงมาเหอะ แอบก่อนเผื่อเผื่อทัน เป่าหาอะไร แล้วก็แอบ
Дорбиш байсан бололтой. Ямар нэг юм харав уу?
มาตรงนั้นก็มี
Явчихаж гэхдээ булхамжтай. Ахиад учруул үхтэл болгоно.
มาดิมาใกล้ๆเยี่ยม
Бидэнтэй хөршөхөөс ачиж.
เยี่ยมเลย เป็นไปตามกลอุบายโอ้ยมาอีกแล้ว มีตัวนี้ ที่วิ่งไปวิ่งมา จะขึ้นไปบนหลังคานะครับ เข้าช่องนี้ อู้ อู้ไม่ใช่อะไรครับตะเบียง
は安全だって言った。
อุ๊ยเยอะมาก ข้างหน้ามีหนึ่ง สองข้างนอกหนึ่ง ข้างในสอง เก็บตัวนี้เลย เหลือสองตัวหุ้ย โอ้
がちっとも治らない。
ตัวหน้านอกอยู่นะจากการ เยี่ยม ทำให้ดี เฮ้ย เฮ้ย เปิดเกาะ ตายตาย
こっちにいます。
助かった。
どうも
ท่านท่านช่วยชีวิต
ありがとうございます。
まだ気を抜くでない。火事場まで行けるか。
เรานะ ถึงยังไม่จบ
ええ、
เราต้องไปลงหลอมๆ
なんとか。
皆ついてまいれ。
ทุกคนอยู่ใกล้ข้าวไว้
あの方は何者なの？
มันมีไม้ไง
話せば長くなる。
殺し方がむごくて人じゃないみたい。
そうかもね。
หลบก่อน ใจเย็น มันเต็มไปหมดเลยวะ โอ้ เก็บข้ามช่องได้เลยวะ เดี๋ยว แต่ออกทางนี้ไม่ได้ อ่ะ เข้ามาออกไม่ได้อะ โอเค ไปลงหลอม ปลอดภัยแล้ว เฮ้ย ใครสู้กันน่ะ อ๋อ ต้นไม้ นึกว่าคนสู้กัน ไอ้บ้าเลย ตาของข้า
姉さん、心配させやがって。
ขอบคุณสวรรค์ดูนะ
火事場に火を入れろ。
จุดเตาหลอมเลย
蒙古が寄ってきます。
แล้วลูกพวกมองโกล่ะ
ここを打ち壊しはせぬであろう。
พวกมันจะไม่กล้าเสี่ยงทำลายที่แน่
この利を逃す手はないぞ。
ซึ่งเราฉวยโอกาสฆ่ามัน
その前に殺されるかも。
いずれにせよ、ここで蒙古を迎え撃つ。
ไม่ว่าไงเราจะยืนหยัดอยู่ที่นี่ ปกป้องลุงหล่อมๆไว้ จุดเลยทักอะ เอาว่ะ จุดแล้ว ทำไมรู้สึกเฟรมมันตกๆไงไม่รู้วะ มึงมา มึงมา เฮ้ย ไอตัวใหญ่ สวัสดีครับ พี่จะวิ่งไปไหนอะ ดวลกันหน่อย
火事場に入られた。
เอ้า
止めるぞ。
วิ่งเหยาะๆทำไมวะ ไม่ว่าง โอ้ มีหมา มันจะเข้ามา หมา โทษที นี่ โอ้ ต้องมีดขว้าง ไม่ได้อยากฆ่านะหมา สเปียง อ้อมหลัง ไอ้หอกนี่มันโหด นี่แน่
弓兵だよ。
โนโก
安島が囲まれた。早く殺さなきゃ。
ไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเสบียงว่าเสบียงเยอะจังวะ มันแจกอะไม่กลัวหรอกเยี่ยมเลยอยู่นะเยี่ยมจะมาเตะเฮ้ยเฮ้ยหมาหมา ยาปลาแม่งแม่งแม่งวิ่งไปแล้วใครอนุญาตให้เข้ามาในบ้านฮะอืมเปลี่ยนปลาดีกว่าปลานี้ดุดันกว่าเฮ้ยปลาใส่หมาก่อนคนไว้หลังหมาก่อนยาตายซะวิ่งเหนื่อยแล้ววะโอ้โอ้เอาเมื่อกี้งานแล้วกดผิดเขินเลยกูโอ้ยอยู่นะรับตีนอยู่ถือโล่อย่างเงี้ยเหรอถือโล่ถือโล่เหรออืมโดนคอมโบหน่อยไอ้น้องชุบก่อนเออเจอท่านี้หน่อยสวรรค์ลงทันโดนมาเชียสองคนข้ามมาคูเป็นกองทัพว่ะแม่งอย่างเท่ วิ่งเหนื่อยเลย
お侍様の戦い方じゃない。
ข้าไม่เคยเห็นซามูไรที่ไหนสู้แบบนั้นเลย
何を申す。
ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก
お侍どころじゃないよ。
น่าจะเป็นมากกว่าซามูไรนะ
このお方は蒙古を撃ち滅ぼすため、
เขาเป็นวิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้น
冥府から蘇った伝説の武者クロード様さ。
ขึ้นจากหลุม เพื่อฆ่าพวกมองโก อวยจริง
早く逃げましょう。
ตอนนี้เราควรไปซ่อนที่ไหนขอรับ เอ่อ
ならぬ。
ไม่ต้องซ่อน
火事場の火を焚き、
จุดเตาหลอมเสีย
再び小松が誇る武具を鍛えよ。
แล้วกลับไปทำอาวุธชั้นดีของโตมัส
さすれば直ちに
นี่แหละวิธีที่เราจะสู้กลับ
志村殿をお救いできよう。
เป็นวิธีที่เราจะช่วยท่านชิมุระกลับมา มีความเป็นผู้นำสูงมาก
伝説のクロード。
วิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้นเนี่ยนะ
悪くないだろ。
ข้าก็ว่าพวกเขาจะชอบนะ <laughs> คนนี้แบบสนิทกันไวมากครับ ค้อนและเต่าหลอมหลอม จะไปช่วยท่านท่านชิมุระได้ได้แล้วดิ เนี่ย อ่า ที่ปราสาทคาเดดะ คุณลุงเป็นไงบ้าง ตายแล้วปะ
侍は誉れを重んじると書で読ん
ข้าศึกษาว่าซามูไรยึดวิถีแห่งเกียรติยศ
それが己らと我らの違いよ。
ซึ่งเป็นเพียงหนึ่งเดียวที่ความแตกต่างทั้งหลายหลาก
ならば、なぜ我が兵は背後から切られている。
ดังนั้นเหตุใดไพร่พลของข้าถึง
堺は決してさような手を使わぬ。
ถูกแทงข้างหลัง ซาไกไม่มีทางเลือกกลละเม็ดเช่นนั้น
戦では化けの皮が剥がれる。
สงครามทำให้คนแสดงท่าแท้ออกมา
ならば己は犬だな。
และทำท่านกลายเป็นหมา
クビライの下地でしか動けぬ
ที่ลูกพี่ลูกน้องท่านอย่าง
哀れで臆病な犬だ。
กุบไลไล่ได้ออกไปย่ำยี
お前の老いも侍の道に背き、犬になるつもりのようだ。
เขาจะกลายเป็นสิ่งที่ท่านชิงชัง
止めたくば大元国に下るしかない。
เว้นแต่ว่าท่านจะต่อสู้เพื่อสันติสุข
そして我らは
ท่านไม่ได้ต้องการพันธมิตรหรอก
今度襲来の手先となる。
ท่านต้องการอาหารไว้โค่นอำนาจโชกุนต่างหากแล้ว
違う。
考えておくことだ。
พิจารณาข้อเสนอแล้วกัน
ただし急がねば己の老いは道を踏み外すことになるぞ。
ช่วงที่หลานท่านกลับมาเป็นเกียรติดังเดิมก่อน แล้วค่อยว่า
それまで首がつながっていればな。
อ่านไม่ทัน และก่อนที่ข้าจะนำหัวเข้ามาฝาก